เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วเรามาอยู่ที่นี่ยังไง อืม เป็นแบบนี้อีกแล้วสินะ เฮ้ยทำไมชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลย นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย ทำไมดูบ้านแคบจังเลยเนี่ย โอ้โห ไม่คุ้นเลย เดี๋ยวนะข้างนอก แล้วเราออกไปดูข้างนอกหน่อยไหม ประตูเปิดไว้ด้วยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่เราอยู่ในกำแพงอะไรวะเนี่ย แล้วทำไมเราถึงใส่ชุดแบบนี้อยู่ล่ะ What the fuck เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วเรามาอยู่ที่นี่ยังไง เอออีกแล้วสินะ โอ้ย มันเป็นความฝันหรือไงวะเนี่ย ทำไมเราถึงแม่ได้เที่ยวบ่อยเหลือเกินในช่วงนี้เนี่ย อะไรก็ไม่รู้เว้ยช่างเถอะจะไปคิดมากทำไมวะ เอ๊ะ นั่นมันสัญญาณอะไรนะ อ้าว ไอ้หนุ่ม เอ๊ะ คุณเรียกผมเหรอครับ เออ ก็ใช่สิ ว่าแต่เอ็งเป็นทหารไม่ใช่หรือ นี่สัญญาณก็ของเอ็งไม่ใช่เหรอวะ รีบไปสิ เฮ้ ทหารอย่างนั้นเหรอ เออ เออ จริง จริงด้วย ถ้าชุดแบบนี้ก็ต้องเป็นทหารสินะ เออ ได้ได้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ โอเค โอ้โห นี่เราเป็นทหารเหรอวะเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะ เมืองนี้มันเมืองอะไรกัน ทหารในเมืองนี้มันดูแปลกๆไงไม่รู้เว้ย เออ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราจะรีบไปแล้วกันนะครับ โอเค นี่สินะ นี่คงเป็นที่จุดเริ่มของสัญญาณ เออ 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 เฮ้ย มาช้าแล้วยังยืนบื้ออีก ทำความเคารพสิ ฮะ ทำความเคารพเหรอครับ เออ สวัสดีครับผม สวัสดี เฮ้ย มันใช่ที่ไหนล่ะโธ่ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเรื่องด่วนที่ต้องทำ เฮ้ย เรื่องอะไรเหรอครับ คือเอางี้นะ ในฐานะที่นายมาช้าเนี่ย ฉันจะให้นายไปสำรวจบริเวณตอนเหนือของกำแพงแล้วกัน เอ๊ะ ตอนเหนือของกำแพง เฮ้ย จะบอกนะว่าไอ้สูงๆนี่ก็คือกำแพงนะ นี่เมืองนี้ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงเหรอวะเนี่ย โห ไม่จะเชื่อเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเงยมีเมืองอะไรแบบนี้อยู่จริงด้วยเหรอวะเนี่ย เออ แล้วเดี๋ยวนะ แล้วนี่ผมต้องไปคนเดียวเหรอครับเนี่ย เออ ใช่ คนเดียวแหละ มีปัญหาไหม เออ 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 ไม่มีครับ ไม่มี โอ้โห แม่งเอ้ย ยืนอยู่กันหลายคนไม่ให้ผมไปคนเดียว อ่า โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ เออ ว่าแต่แล้วให้ผมไปยังไงเนี่ย เอ้า แล้วที่เอลเองมีไว้ทำอะไรล่ะฮะ อ้อ อีกอย่างนะ อย่าโดนไททันกินล่ะ เอ๊ะไททันอย่างนั้นเหรอ อะไรแปลกๆอีกวะเนี่ยไททัน เฮ้ยสัตว์ประหลาดเลยนะสินะเออได้ครับได้ครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะรีบไปแล้วกันนะ อืมเดี๋ยวนะว่าแต่ที่เอลอ๋อไอเครื่องนี้น่ะเหรอ เอ๊ะมันทำไม่ได้วะเนี่ยท่านผู้ชม เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันทีนะเอ๊ะเดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนจะมีดาบด้วยนี่ เฮ้ย ดาบอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะแล้วปุ่มนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะ เฮ้ย มีสลิงด้วย อ่าดูละ นี่อือหู เฮ้ย จริงๆด้วย อ่าเอาละสนุกละโอเคผมว่าน่าจะเจ้าสิ่งนี้แหละน่าจะช่วยเราได้ อ่าถ้าเราเล็งดีๆอย่างตรงนู้น แล้วก็พุ่งไป เออนี่แหละโอเคเออเล่นอย่างนี้ง่ายขึ้นเยอะโอเคไปครับผมอ่ามันต้องอย่างนี้สิ โอเคฮึบ นี่โอเคขึ้นไปนี่โอ้โห ไม่จะเชื่อเลยคนในเมืองใช้อะไรอย่างนี้ในการเดินทางวะเนี่ย โอ้สะดวกจริง โอเคนี่พุ่งเออโอเค แล้วไงต่ออ่าทางนี้ใช่ไหม ฮึบ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันอย่าบอกว่านั่นคือไททันน่ะ โอ้โหตัวใหญ่ใช้เล่นนะเนี่ย เอ๊ะท้ายเท้าแล้วก็มีด้วย เราต้องจัดการมันใช่ไหมเนี่ยเอ๊ะแต่หัวหน้าเขาบอกให้ทำสำรวจ แต่สำรวจแล้วก็ก็คงจัดการแหละเออว่าแต่เราจัดการมันยังไงดีอะ ตบมันเลยไหม อุ้ยโอ้โหมันเล็งด้วยเห็นปะเราลองไปตบมันเลยกันฮึบ นี่นี่ นี่แน่นี่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยผมว่าไม่ตายท่านผู้ชม เอาไงดีวะ อืม หรือว่ามันมีจุดอ่อนอย่างนั้นนะ เออ จริงด้วย มีจุดอ่อนที่หลังคอนี่นะ เดี๋ยวนะแล้วเราจำได้ยังไงวะเนี่ยช่างมันเถอะแล้วกันนะโอเคก็ต้องเล็งที่หลังคอสินะ ได้อ่าเล็ง นี่ฮึบนี่ เฮ้ย เอาว่ะก็ไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมโอเคได้ละแค่เรารู้จุดอ่อนมันแล้วก็ เราก็สบายแล้วเว้ยโอเค ฮึบ โอเค มาครับผมตัวนี้เล็กนี่ ยะนี่ เอาว่ะ เอาเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอเค ขึ้นไปอย่างนี้ฮึบ นี่ เออมันต้องแบบนี้สิโหตัวไททันนี่รู้สึกจะมีพลังทำลายล้างแรงสูงเหมือนกันนะเนี่ยอ่าโอเคหมดยัง ไม่กินน้ำได้สี่ตัวตัวนึงอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่เองโอเคเจอแล้ว มา เล็งดีๆ ปึ๊บ ลงไป นี่เอ้ยโหไม่โดนเอ้ยแย่แล้วเออ โอ้ยเกือบไปแล้ว เอาเหอะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมเราว่าเรากลับไปหาผู้กองดีกว่านะ หวังว่า เขาควรจะชื่นชอบในภารกิจที่เราทำนะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยท่านอุ้ยเฮ้ยจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยจะตายแล้วไม่อย่าอย่าพึ่งอย่า เฮ้ย นี่มัน นี่ นายเป็นใครกันเนี่ย เด็กใหม่อีกแล้วสินะ ไม่ได้เรื่องฮะ เออเด็กใหม่อย่างนั้นเหรอ เออก็ ก็ ก็จริงอย่างที่คุณว่านะ เอาเถอะ แต่ว่าฉันไม่ได้ช่วยชีวิตแกฟรีๆหรอกนะ เอ๊ะ นี่คุณไม่ได้มาช่วยผมฟรีๆด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้ว แล้วคุณต้องการอะไรกัน เออ คือเงินทองผมก็ไม่มีหรอกนะ ไปจัดการไททันที่หน้าประตูซะ ฮะ จัดการไททันหน้าประตูหลักเหรอ โห นี่ผมเพิ่งจัดการมาแล้ว นี่คุณจะให้ผมไปอีกเหรอวะเนี่ย เอ้า ถือว่าแกเป็นหนี้บุญคุณฉันแล้ว ถ้าไม่ทำก็ไปตายซะ ไปละ เอ้า โอ้โห มาไวไปไวด้วย แหม อะไรท่านผู้ชมเนี่ย แม่งเอ้ยอุตส่าห์จัดการได้แล้วต้องไปจัดการอีก ยังกับเตรียมกันมา ช่างมันเถอะ ในเมื่อเรารับปากไปแล้ว เราก็ต้องทำให้ได้สินะ โอเคผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปกันที่หน้าประตูหลักกันเลยดีกว่าครับผมนะ ผมว่าน่าจะไม่ไกลมาก อ่ะ โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่า ทางนี้สินะ โอเค ยิงไป เออ นั่นแหละ ก็ยิง ปึ๊บ โอเค โอ้โห นี่ กำแพงอะไรวะเนี่ย ทำไมสูงอย่างนี้อะ โอ้โห แม่งเอ้ย แต่ผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไมเขาต้องให้เราไปคนเดียวด้วยวะเนี่ย เฮ้ย พักหน่อยไม่ได้หรือไงวะ เออ ไม่เข้าใจจริงๆเลยเว้ย โอเค เราจะยิงอย่างนี้ ปื๊ด อ่า โอเค แล้วก็ โอ้โห ข้ามฝั่งแล้ว ข้ามฝั่ง อ่า ยิง โอเค ดึง ปื๊ด นั่นแหละ มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ แล้วก็เล็งที่หลังคา ปึ๊บ เฮ้ย ไกลไปปะเนี่ย เอ้ย ยังได้อยู่ โห เอาวะ โอเค ยิงอย่างนี้ ปึ๊บ เอาวะ เริ่มเซียนครับผม ผมว่า เออ มันก็ มันก็ไม่ได้ใช้ยากเท่าไหร่เนี่ย ใช้ไปเรื่อยๆก็เริ่มเซียนละ <laughs> โอเค อย่างนี้ ปื๊ด อ่า โอเค อ่ะ โอเคผม ผมว่าเราจะมาถึงหน้าประตูหลักกันแล้วนี่ โอ้โห แต่ว่าแบบ เดี๋ยวนะ มันระเบิดเธอเธออย่างนี้วะเนี่ย โอ้ ไททันมันบุกเข้ามาทางนี้เหรอเนี่ย ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาคุยกับไอ้คนนี้ก่อนไหม รู้สึกมันจะเป็นทหารเหมือนกันเหรอวะเนี่ย เออ สวัสดีครับผม เอ้า สวัสดี นี่นายก็เป็นหน่วยสำรวจเหมือนกันอย่างนั้นน่ะเหรอ เอ๊ะ หน่วยสำรวจอย่างนั้นเหรอ อืม ก็คงงั้นมั้ง เออ แล้วมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฮะ ทำอะไรที่นี่เหรอ ก็เออพอดีผมโดนคนที่เพิ่งช่วยชีวิตผมสั่งมาให้ ออกไปจัดการ ไททันนอกกำแพงมั้งครับ ฮึ ออกไปนอกกำแพงเลยเหรอ อืม มันก็ ก็ไม่รู้สินะ เอ้า พูดอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ย เออ เอาเป็นว่าก็ถ้าเกิดจะออกก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะ นอกกำแพงนั่นน่ะ อันตรายกว่าในกำแพงสิบเท่าเลย โห แม่งเอ้ย พูดอย่างนี้กันทุกคนเลยอ่ะ ช่างมันเถอะ แต่ผมสัญญาไปแล้วอะผมว่าคงต้องทำละมั้งครับ อืมอืมก็คงงั้นแหละ เออ ก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะ กลับมาอย่างปลอดภัยล่ะ โชคดี เออ ขอบ ขอบ ขอบคุณครับผม โอ้ย อะไรกันวะเนี่ย แม่งเอ้ย ต้องมาออกไปนอกกำแพงอีก โอ้ย โหนี่นะ นอกกำแพง สวัสดี เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ คุณเป็นใครกันเนี่ย อย่าอย่าอย่าบอกนะว่าคุณจะมาหยุดผมอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะใจเย็นก่อนไอ้หนุ่มฉันก็แค่มาดูให้แน่ใจว่านายจะไม่ก่อปัญหาเท่านั้น ปัญหาบ้าบออะไรนะ ผมทำอ่ะก็เพื่อคนในเมืองอยู่นะ เฮ้ยลองคิดดูดีๆสิข้างหลังกำแพงนี้นะยังมีอะไรที่นายยังไม่รู้อีกมากยอมแพ้แล้วรีบหนีไปตอนที่ยังมีเวลาเถอะ เฮ้ย ยอมแพ้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีวันหรอกว่ายังไงอ่ะไททันพวกนี้อ่ะผมจะเป็นคนจัดการหมดเอง อุตส่าห์ให้ทางเลือกที่ดีแล้วแท้ๆในเมื่อแกเลือกแล้วฉันก็จะไม่ปราณีแล้วนะ เออได้งั้นอ่ะผมก็จะไม่ปราณีเหมือนกันอย่า นี่ แกคิดผิดแล้วล่ะ เฮ้ย นี่มัน ตัวอะไรกันวะเนี่ย
จงเสียใจในสิ่งที่เลือกไปเถอะ
เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่า
ตายซะ
เออ นี่ที่ไหนกันวะเนี่ย นี่ได้ยินฉันไหม เอ๊ะ เอ้ย นี่ อย่า อย่าอย่าบอกนะว่าผมตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ยังหรอก เฮ้ยเขายังชั่ว นายสามารถเลือกได้ ฮะ เลือกได้อย่างนั้นเหรอ เลือกเลือกเรื่องอะไรเหรอ ถ้านายไม่ยอมแพ้แล้วก็ฉันเชื่อว่านายจะสามารถทำมันได้แน่นอน เฮ้ ทำมันได้เหรอ อืมแล้วแต่คนอย่างฉันจะไปทำอะไรได้อะฉันไม่มีพลังพอที่จะสามารถกำจัดไททันตัวนั้นได้หรอก อืมมีสิ ขอแค่นายเชื่อ ชะตาชีวิตของคนในกำแพงน่ะตอนนี้อยู่กับนายแล้วนะ เอ๊ะโอ้โหทำไมมากดดันกันอย่างเงี้ย อีกแล้วเหรอวะเนี่ยชะตากรรมชีวิตของคนตั้งหลายคนอีกแล้วเหรอทำไมเราต้องมา ทำไมผมต้องมาแบกเรื่องอะไรพวกนี้อีกแล้ววะ เข้าใจเลย แต่เอาเถอะถ้าเกิดว่าคุณขอร้องขนาดนั้นแล้วก็ ผมจะลองดูสักตั้งดูแล้วกันนะ อืมขอบคุณมากนะ เออ เดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะนะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมถึงรู้สึกแปลกแปลกเอ่อ อย่า เออ เออ เอาเถอะรอบนี้ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่
อืม ก็เข้ามาเถอะ
อย่า นี่
นี่
เออโอ้ยเฮ้ยเออก็มาเถอะเฮ้ยเฮ้ยไปนั้นพลังแกเฮ้ยคิดว่าอย่างท่านแบบเฟี้ยวมากนี่นี่
เฮ้อ เออ เฮ้อ
นี่นี่
เฮ้อ
โอ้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 ยใจเย็นเฮ้ยนี่นี่ตายตายเออ
เออ
ในที่สุด ทำได้แล้วสินะ อย่าเชื่อเลยว่าพลังนี้เนี่ยทำให้ฉันชนะได้ ว่าจบภารกิจแล้วสินะ แล้วนี่มันโลกอะไรกันเนี่ย เออ เออเดี๋ยวนะนี่ในทางนี้
ฉันไม่ได้ช่วยชีวิตแกฟรีๆหรอกนะ
ก็ก็ไม่เว้นอย่างกันเหรอเออ เออ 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 เออเออเออ เออ เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย เฮ้ย ทำไมไม่คุ้นเลย เดี๋ยวนะ ทำไมมีแต่น้ำล่ะ อย่าเอ๊ะอย่าอย่าบอกนะว่านี่เราอยู่บนเรือเหรอวะเนี่ย และแล้วนี่มันเรืออะไรกันวะเนี่ย